พาหลานถิ่มไว้หั่นมันเมื่อย การอุ้มนี่นะ
ตอนแรกเนี่ยผมเวลาฟังผมอยากให้จินตนาการถึง
คิดอยู่ คิดอยู่ คิดตาม
ไฮ่นากำลังไถขุดกันใหม่ๆ มีก่อนสิไถก็มีกาไปเต้น
กำลังคิดอยู่ คิดอยู่ คิดตาม
ค่ะ ขึ้นต้นสิเป็นลาย เป็นกาเต้นก่อน เพราะว่าเพิ่นสิขวมท่งนานะคะ บาดเพิ่นก็สิเว้าผญาต่อค่ะ